สวัสดีค่ะ kanji วันละคำวันนี้จะเสนอคำว่า ร่างกาย ถ้าเป็นโอนโยมิจะออกเสียงว่า ไตหรือไม่ก็ เท นะคะ คุณโยมิจะออกเสียงว่าคาราดะเราคุ้นเคยกับคำนี้แล้วเนาะคาราดะนี่ได้ยินบ่อยแล้วเนาะ จะหมายถึง ร่างกายรูปร่าง วัตถุ แนวนี้ประมาณนี้นะคะ kanji ก็จะหน้าตาประมาณนี้มีขีดขีดแล้วก็ ที่เหมือนเป็น ต้นไม้แล้วก็มีขีดข้างล่างนะคะ เหมือนเขาบอกว่าไอ้ตัวขีดขีดเนี่ยเป็นคน มาจากคำว่าคน ส่วนอันนี้ก็เป็น ต้นไม้แล้วก็มีขีดนี่มันเป็นอะไร ไม่รู้อะ <laughs> ตัวอย่างคำศัพท์นะคะก็จะมีคำว่า เท เท ก็คือเหมือนคาราดะเลยอะแต่อ่านว่าเท แปลว่า รูปร่าง สถานะ แบบ สภาพอะไรประมาณนี้ ต่อไปเทไซเทไซก็จะหมายถึง รูปแบบ สไตล์อะสไตล์เขาพูดว่าภาษาไทยพูดว่าอะไรสไตล์ ลักษณะอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วต่อไปก็เป็น ฟูเทฟูเท ก็แปลว่า ชุดก็ได้ ลุคลุคก็หมายถึง ภาพรวมอะไรประมาณนี้ appearance ก็คือรูปร่างลักษณะ ต่อไปก็ ชูไทชูไท เมื่อกี้เทนะตอนนี้อ่านเป็นไทยแล้วนะ ก็หมายถึงเป็นหลักหรือไม่เป็นแกน นิวเคลียสก็ได้นิวเคลียสนี่ก็เป็น อะไรนะ จุดกึ่งกลางศูนย์กลางอะไรเงี้ยนะ ต่อไปจินไทจินไทแปลว่ารูปร่างมนุษย์ร่างกายมนุษย์จินไท ไทคาคุ ไทคาคุ physique ก็คือ physique แปลว่าอะไรอะ ไม่รู้อะ ไทคาคุหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วกัน ถ้าไทเดี่ยวๆอันนี้จะเป็นแบบเป็น suffix ก็ได้หรือเดี่ยวๆก็แปลว่าร่างกายรูปทรงลักษณะชนิดอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนคำว่าร่างกายเนี่ยมันจะมี kanji หลายตัวเลย เนี่ย kanji เหล่านี้แปลว่าร่างกายหมดเลยนะ ดูเอาไว้ก่อนแล้วก็จำเอาไว้ ว่า หน้าตาประมาณนี้ถ้าเราเห็นหน้าตาอย่างเงี้ยมันจะต้องเกี่ยวกับร่างกายรูปร่างลักษณะ แปลว่าร่างกายก็ได้สุขภาพก็ได้หรือไม่ก็แปลว่า ร่างของผู้เสียชีวิตก็ได้นะคะแปลว่าร่างอะไรประมาณนี้ ตัวอย่างประโยคนะคะ คินโยริคาราดะ สั้นๆง่ายๆได้ใจความคินโยริคาราดะ แปลว่าสุขภาพสำคัญกว่า เงินทอง คินโยริคาราดะ คินก็เงินเนาะ โยริก็กว่า คาราดะก็ร่างกาย ก็คืออะไรอยู่ข้างหลังโยริอันนั้นก็จะสำคัญกว่าอันนั้นก็จะดีกว่า เอาไปฝึกจำนะคินโยริคาราดะก็คือข้างหลังสำคัญกว่าข้างหน้า ร่างกาย สุขภาพแหละสำคัญกว่าเงินทอง ตัวอย่างที่สองซากานะโว ทาเบรุโคโตวะ คาราดะนิอิ ซากานะโวทาเบรุโคโตวะคาราดะนิอิ ก็คือ กินปลาดีต่อสุขภาพดีต่อร่างกาย ซากานะก็ปลาเนาะ ซากานะโว ทาเบรุโคโตวะ คาราดะนิอิ คาราดะนิอิ ดีต่อร่างกายกินปลากันนะคะ ตัวอย่างที่สาม โมโอคาราดะวะ อีเดสกะ โมคาราดะวะอินเดสกะ ก็คือ จะถามว่าคุณดีขึ้นหรือยังคุณโอเคไหมประมาณว่า โมนี่แปลว่าอีกครั้ง คาราดะก็คงน่าจะหมายถึงว่าดีขึ้นหรือยังดีรู้สึกดีหรือยังอะไรประมาณนี้ร่างกายดีขึ้นหรือยัง อันที่สี่ ไดใต้ทาดาชิไดใต้ทาดาชิ แปลว่า เกือบถูกทั้งหมดละ ก็คือยังไม่ถูกเลยอีกนิดนึงอ่ะ คือส่วนใหญ่ถูก ส่วนถูกเป็นส่วนใหญ่ประมาณนี้เนาะ ไดใต้ทาราชิ ตัวอย่างที่ห้า ฮิโตวะคาราดะโว อาราอู เบคิเดอารุ ฮิโตวะคาราดะโว อาราอูเบคิเดอารุ ก็คือ แต่ละคนก็ควรจะ ล้างเนื้อล้างตัว ของตัวเอง คือของใครของมันเนาะตัวเองก็ต้องล้างของตัวเอง ฮิโตวะคาราดะโว อาราอูเบคิเดอารุ โอเคนะคะวันนี้สั้นๆง่ายๆง่ายไหมคะ เอาไปฝึกอ่านฝึกจำดูนะคะ ถ้าเกิดเราเห็น คำ kanji ตัวนี้อยู่ที่ไหนเราก็จะได้รู้ว่าเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับร่างกายเกี่ยวอะไรที่ กับความเป็น รูปร่างอะไรอย่างนี้แน่ๆเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ